ใบไม้ที่ตัด
เดินตามรอยเบื้องพระยุคลบาท
แต่งกิ่งก็เอา มาคลุม นะครับป้องกัน
ศาสตร์แห่งองค์จักรีภูมิพล
วัชพืชแล้วก็คลุมหน้าดินนะครับ
สู่ไพร่ฟ้ามาเป็นผลิตผลสร้างคน คนสร้างงาน สองมือเราจะก่อหัวใจเราจะเกี่ยวประสานกลมเกลียวศาสตร์พระราชา แผ่นดินทองพืชผลนานากสิกรรมรักฟ้ารัก
ตัดง่ายจังเลย
อันนี้คือการแต่งกิ่งพะยูงนะครับเมื่อมีอายุครบ
ดิน เพื่อฟ้าดิน
1 ปีขึ้นไปนะครับ
อันสดใส เพื่อฟ้าดินไร้พิษปลอดภัย
ส่วนใบที่ตัดเราก็มาคลุม ต้นไว้นะครับ
เพื่อฟ้าดินของลูกหลานไทย
ป้องกัน วัชพืชต่างๆนะครับ
เพื่อฟ้าดิน
ไปเลย
ของคนไทย
ไปเลย
เดินตามรอยเบื้องพระยุคลบาทศาสตร์แห่งองค์จักรีภูมิพล สู่ไพร่ฟ้ามาเป็นผลิตผลสร้างคน คนสร้างงาน
มือไวจังเลย
สองมือเราจะก่อหัวใจเราจะเกี่ยวประสานกลมเกลียวศาสตร์พระราชา แผ่นดินทองพืชผลนานากสิกรรมรักฟ้ารักดิน เพื่อฟ้าดิน อันสดใส เพื่อฟ้าดินไร้พิษปลอดภัย เพื่อฟ้าดินของลูกหลานไทย
ตัดไปต้นจะก่อม โล้นหมดแล้วเนี่ย
ของคนไทย เพื่อฟ้าดิน อันสดใส เพื่อฟ้าดินไร้พิษปลอดภัย เพื่อฟ้าดินของลูก
ใบไม้ที่ตัด แต่งกิ่งก็เอามาคลุม นะครับ ป้องกัน วัชพืชแล้วก็คลุมหน้าดินนะครับ รักษาความชุ่มชื้น นะครับ การตัดแต่งกิ่ง ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ช่วย นะครับ ให้ต้น นะครับ มีความสมดุล นะครับ แล้วก็ ขึ้นตรงเป็นการบังคับภายใน ตัวด้วยนะครับ แล้วใบไม้เนี่ย ที่เราตัดแต่งกิ่งก็ยังสามารถที่จะมา นี่ฮะ มาคุม ต้นพะยูงได้เลยนะครับ ประโยชน์คือ2เด้ง
เดินตามรอยเบื้องพระยุคลบาทศาสตร์แห่องค์จักรีภูมิพล
นะครับ นะฮะ โอกาสหน้า
สู่ไพร่ฟ้ามาเป็นผลิตผลสร้างคน
เจอกันใหม่ฝาก กดไลค์กดแชร์ นะครับกดติดตาม
คนสร้างงาน สองมือเราจะก่อหัวใจเราจะเกี่ยวประสานกลมเกลียวศาสตร์พระราชา
ช่องคนบ้าปลูกต้นไม้ Channel นะครับ ไว้ ให้เป็นกำลังใจ
แผ่นดินทองพืชผลนานา
ของ แอดมินกลุ่มด้วย นะครับ
กสิกรรมรักฟ้ารักดิน
สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ